วัสดีค่ะ มาเฮ็ดอัน มากรอกคำหมากคำยาใส่อันข้าวสากเนาะค่ะ นี่ ที่เฮาเตรียมไว้แต่คลิปที่แล้วเนาะ เฮาเตรียมไว้แล้วเนาะ บัดนี้เฮามาเฮ็ดนี่แล้วค่ะ นี่หยิบแล้วเด้อค่ะ นี่แหม นี่หยิบแล้วมันจะเป็นประมาณแบบนี้ นี่ เฮาเตรียมเอาไปห้อยไปแขวนไว้เนาะค่ะ เอาไปแขวนไว้ เอาไปนาก็เอาไปเด้อค่ะ เอาไปนาให้แม่โพธิ์ศกเนาะ ก็เอาไปห้อยไปแขวนไว้คือกันค่ะ ไปวัดเฮาก็เอาไปบูชาเนาะค่ะ เอาไปห้อยไว้นำกกไม้ ให้เทพยดาเจ้า เหล่าเทวดาทั้งหลาย เพิ่นสิได้ลงมาอัน กินมาหยังจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ ความเชื่อของแต่ละภาคแต่ละ อันนี้บรรพบุรุษ บรรพบุรุษค่ะ ขออภัยค่ะ บรรพบุรุษเฮาพาเฮ็ดก็ได้เฮ็ดเนาะค่ะ นี่เฮาสิกรอกแบบนี้เนาะค่ะ นี่คำหมาก คำหมากเฮาก็สิใส่ข้างหนึ่งเนาะค่ะ ข้างนี้ไว้แต่ใส่กับข้าวค่ะนี่ วันนี้ยังไม่ใส่ เราจะใส่แต่คำหมากคำยาก่อนเด้อ ใส่ยาลงไปแล้ว นี่เราก็จะใส่คำหมากลงไปด้วยนะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ ใส่ลงไปแล้วเฮาก็สิแม็กไว้ค่ะ นี่แม็กไว้เลย แม็กไว้เลยนั่น สิบ่เหี่ยเด้ค่ะนี่ แม็กไว้จั่งซี้ อันนี้ไว้ใส่กับข้าว ยังไม่แม็กเนาะ ใส่กับข้าวก่อนค่อยแม็ก เฮาก็สิใส่ถุงไว้ ก็ใส่ไปเรื่อยๆ จนครบ เราจะเฮ็ดจักอัน 11 อันบ่ปีนี้ หรือว่า 10 เนาะ 11 อันนี่ ใส่ลงไป เฮ็ดจั่งซี้จนว่าครบพู้นล่ะค่ะ นี่ นี่ โอเค แล้วก็เก็บไว้ อันนี้เสร็จแล้ว ใส่ถุงได้ นี่ ใส่ถุงไว้เนาะ อันนี้ไม่เสร็จก็ใส่ไป เรียบร้อย
พักผ่อนนะครับแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะฮะ
ขณะเดียวกันนะคะ มีการโพสต์คลิปวิดีโอภารกิจสุดท้ายของคุณเอสด้วยนะคะ เจ้าตัวลงมาช่วยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ภารกิจสุดท้ายของคุณเอสก็คือนำร่างของสุนัขพิทบูฝังค่ะ คนรักสุนัขและแมวเชียงรายโพสต์ข้อความแสดงความอาลัยต่อการจากไปของคุณเอสนะคะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่เราสูญเสียครูคนที่สองในชีวิตในการช่วยเหลือหมาแมว แกเป็นคนสอนให้เราช่วยหมาแมวที่เชียงรายค่ะ แกสร้างแรงบันดาลใจให้เราทำให้เชียงรายมีคนช่วยหมาแมว พี่เอส The Ark เชียงใหม่ เป็นมือช่วยหมาแมวที่เก่งมากๆ แกลงมาพื้นที่ช่วยหมาแมวที่แม่สาย คงไม่ได้กินข้าวถูกเวลา แกทานข้าวผิดๆด้วยความหิว และรู้สึกว่าเป็นกรดไหลย้อน ทราบอีกทีก็คือพี่เอสจากไปอย่างกระทันหัน ขอให้พี่เอสเดินทางสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ ไม่คิดว่าการมาเยือนถิ่นเชียงรายครั้งนี้ของพี่จะทำให้เราไม่เจอกัน หนูรักและเคารพพี่เสมอนะคะพี่เอสครูคนที่สองของชีวิตหนูค่ะ
ครับ ส่วนที่วัดวังหานครับตำบลรวงเหนือนะครับ เจ้าหน้าที่จากมูลนิธิดีอาร์คแล้วก็มีพระสามเณรชาวบ้านก็เตรียมสถานที่ในศาลาจัดงานสวดพระอภิธรรมศพของคุณเอสนี่แหละครับ คุณภารันโรจน์นะครับอายุ 17 ปี อาสาสมัครของมูลนิธิ หลังจากที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิครับคุณทองดีบอกว่าเอสเนี่ยเป็นคนที่มูลนิธิครับเป็นคนรักหมารักแมว อาสาครับไปช่วยทั้งหมาทั้งแมวที่เชียงราย โดยเขามีหน้าที่ทำแผลกับสัตว์เลี้ยงที่ได้รับบาดเจ็บ คุณทองดีเนี่ยก็เป็นสเหมือนกันนะครับ ก็บอกว่าก่อนหน้าเอสก็ไปช่วยน้ำท่วมที่สุโขทัยนะครับ มีพระที่วัดแห่งหนึ่งทักบอกว่าจะเสียชีวิตทักกันก่อนเลยนะ แล้วก็บอกว่าให้แก้เคล็ดด้วยการเปลี่ยนชื่อ ก็เลยเปลี่ยนชื่อเลยจากเกรียงสิทธิ์ครับเป็นภารันโรจน์นะครับ ประมาณต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เอง แล้วก็มีการพูดคุยกันในมูลนิธิบอกถ้าเงินเดือนออกมีงบอยู่ 3,000 จะไปทำบุญถวายภัตตาหารเลี้ยงพระด้วย แต่บอกยังไม่ทันจะทำบุญตามตั้งใจ เอสก็จากไปอย่างกระทันหันครับ
เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย ใส่ไว้ มื้ออื่นเฮาจั่งสิได้กรอกกับข้าวเนาะค่ะ พรุ่งนี้จะได้กรอกกับข้าว
ให้ดูผลการนับคะแนนเลือกตั้งซ่อมสสเขต1พิษณุโลกค่ะล่าสุดเนี่ยโอ้โห
ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและคอมเมนต์ดีๆ ขอบคุณมากค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
131 คะแนนขณะ